ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของข้อ topic วันนี้ฝากเงิน 10,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ GHB Welfare Saving ส่งเสริมการออมนะครับผลิตภัณฑ์เงินฝากดอกเบี้ยสูงฝากถอนไม่จำกัดรับดอกเบี้ยรายเดือนดอกเบี้ย 1.85% จากธนาคารธอส.นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับบัญชีเงินฝากนี้นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง500 บาทนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะเป็นในรูปแบบนี้คือวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน10 ล้านบาทได้รับดอกเบี้ย 1.85% ต่อปีวงเงินฝากคงเหลือมากกว่า 10 ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีรวมทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากณขณะนั้นจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากแบบรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare นะครับ Saving กับบัญชีคู่โอนต้องเป็นบัญชีเดียวกันนั่นเองนะครับธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกวันที่15ของเดือนโดยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่มีสมุดคู่ฝากเท่านั้นที่ได้ผูกเอาไว้ในตอนเปิดบัญชีนั่นแหละ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับเป็นการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะผู้ปฏิบัติงานนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับ ธนาคารธอส.หรือสมาชิกของสภาสมาคมที่เข้าร่วมโครงการ Life Begin With GHB นะครับตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและกลุ่มลูกค้าที่รับมอบเกียรติบัตรจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับกลุ่มที่1สามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ Direct Debit เพื่อชำระค่าสาธารณูปโภคชำระเงินกู้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของทางธนาคารสามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นๆการรับเงินฝาก การรับเงินรางวัลนะครับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลาก ออมทรัพย์ธอส.ได้นะครับ และแล้วก็ได้รับ ATM และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในช่วงปีแรก ตัวแคมเปญนี้คาดว่าจะเปิดนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือโครงการสิ้นสุดระยะเวลาก่อนนั่นเองเอกสารประกอบทางบัญชีนะครับเอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่ เข้าร่วมโครงการนะครับสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเอกสารแสดงเป็นสมาชิกของสภาสมาคมที่เข้าร่วมโครงการ Life Begin with GHB เอกสารแสดงการเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลกิตติบัตรจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น 10,000 บาทดอกเบี้ย 1.85% จำนวนวัน 365 วันดอกเบี้ยที่รับ185 บาทรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ยังไม่เกิน 20,000 บาท ยังไม่ถูกหักภาษีจ่ายรับดอกเบี้ยไปเลยเงินต้น 10,000 บาท ดอกเบี้ย185 บาท เป็น 10,185 บาทรับไปเลย ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามมาเข้ามาได้นะครับ กลับมาพบกับซีรีส์นะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ เราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆนะครับหนึ่งในแคมเปญนั้นคือเงินฝากออมทรัพย์ GHB Welfare Saving นะครับจากธนาคารธอส.มาให้คำนวณกันอีก แล้วเดี๋ยวเราจะไล่เปลี่ยนตัวว่าฝากเงิน 10,000 20,000 30,000 ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะว่าได้อัตราดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ